สวัสดีครับโอ้โหหลังจากที่ขุดหลุม นะครับเตรียมหลุมเตรียมทุกอย่างเสร็จนะครับแต่ยังไม่ได้ทำฝาปิดนะครับวันนี้พี่จ่าพามาดูเตาดินนะครับเตาดินที่ทำเป็นสองระบบก็คือระบบ ไร้ควันและก็ระบบปล่อยควันธรรมดาปกตินะครับซึ่ง ผมได้ทดลองทำมาสองรอบแล้วนะครับซึ่งมันได้ผลในการทำให้ฟืนในเตานี้สุกนะครับ ก็มีวิธี เตาตัวนี้นะครับวิธีขุดต่างๆเดี๋ยวผมทำให้ดู ขุดดูมิน่าล่ะทำไมชาวบ้านเขาไม่ทำเตาลึกขนาดนี้และกว้างขนาดนี้หนึ่งนะครับมันทำให้ เหนื่อย ขุดยากแล้วก็ ในการปิดฝาเนี่ยมันจะทำยากเนื่องจากว่าชาวบ้านเขาทำแบบลักษณะการก่อขึ้นแบบนี้นะครับทีนี้ผมจะใช้ลักษณะของ เหล็กแต่ผมจะตัดผ่าถังสองร้อยลิตรนะครับน่าจะใช้อยู่ประมาณ ห้าใบ ห้าถึงหกใบนะครับ ด้วยความยาวนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณสามเมตรหกสิบนะครับความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบความลึกอยู่ที่ประมาณแปดสิบเจาะลึกลงไปก็ประมาณยี่สิบเซน เฉลี่ยไว้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับพี่น้องก็จะเป็นลักษณะการผ่าเจาะร่องอากาศเข้าด้านข้างทั้งหมดแล้วก็ผ่าร่องกลางแบบนี้นะครับเจาะทางเข้าช่องเชื้อเพลิงด้านนู้นนะครับแล้วก็เป็นช่องอากาศออกบริเวณด้านนี้ผมจะทำเป็นสองระบบนะครับ สองระบบลักษณะการคือจะทำลักษณะการเผาควันในเวลากลางวันนะครับแล้วก็กลางคืนเนี่ยก็จะปล่อยควันปกติแล้วก็ทำระบบน้ำส้มควันไม้พี่น้องลองทำดูนะครับเพราะว่าการทำเตาแบบนี้ต้องสังเกตที่ควันนะครับถ้าควันมันเริ่ม ใสแล้วเนี่ยต้องคงต้องรีบปิดนะครับผมจะลองดูว่าถ้ารีบปิดแล้วนะครับถ้าฟืนไม่สุกผมก็จะทำการเผาด้วยเตาชาโคอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการอบแห้งไม้ใน หน้าฝนนะครับทีนี้ พอการ ทำโครงแบบนี้ผมจะทำโครงเหล็กนะครับเป็นโครงเหล็ก พาดคล้ายประตูเปิดปิดสามารถยกขึ้นข้างหนึ่งได้เสร็จแล้วก็จะทำเป็นระแนงเพื่อให้รองรับน้ำหนักของดินแล้วก็แผ่นเหล็กได้นะครับ ซึ่งมันก็จะใช้ งบประมาณระดับหนึ่งหลักพันอยู่นะครับพี่น้องแต่ถามว่าใส่เข้าไปแล้วมันคุ้มได้ประมาณผมว่าน่าจะเกินยี่สิบกระสอบครับ แต่ว่าเราจะไม่ทำกองดินขึ้นแบบนี้นะฮะเพราะว่าเรา ผมไม่ถนัดไม่เป็นแต่ว่าตัวนี้ผมสามารถเผาถ่านภายในวันเดียวได้นะครับเพราะว่าทำมาแล้วหนึ่งวันถ่านสุก และอีกประมาณ สองถึงสาม วันเตาเย็นนะครับไอ้เรื่องนั้นก็ทำให้เรากระชับเวลาขึ้นมาได้แทนที่จะเผาทีหนึ่งประมาณสองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะผมสามารถเผาได้ภายในหนึ่งวันในการเตาสุกนะครับแต่ว่าจะต้องคอยสังเกตควันคอยปิดเตาให้ทันถ้าเราปิดไม่ทันนะครับปล่อยให้อากาศมันเข้าตลอดนะครับมันก็จะเผาไหม้จนจนเหลือแต่เถ้าเหมือนเตาที่สองที่ผมทำนะครับทีนี้ ผมพอพอจะมองออกนะพอจะมองออกว่าควันแต่ละอย่างลักษณะควันแต่ละอย่างเนี่ยมันมีลักษณะ แบบไหนที่ควรจะปิดเตานะครับเพราะว่าในรอบแรกครั้งแรกเลยเนี่ยผมปิดไม่ทันนะครับเพราะว่ามันไป ดับเร็วจนเกินคาดไว้ผมคาดเอาไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เพราะว่าเห็นชาวบ้านเขาบอกว่าเผาเตาดินเนี่ยใช้เวลาประมาณสิบห้าวันสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนแต่สุดท้ายผมทำสองรอบแล้วเผา ได้ภายในหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวพี่น้องรอติดตามดูนะครับว่าเตานี้นะครับมันจะสามารถเผาถ่านภายในหนึ่งวันหรือสองวันนะครับ ผมคำนวณไว้อย่างน้อยๆเนี่ยเตาตัวนี้นะครับผมอย่างช้าสุดผมเผาถ่านได้
อาทิตย์หนึ่ง
สามวันนะครับสามวันจบกระบวนการทุกอย่าง แต่ว่าเตาเล็กกว่านี้ผมทำมาแล้วหนึ่งวันนะครับ เสร็จแล้วต่อไปเราขยายให้ใหญ่ขึ้น ผมว่าไม่เกินสามวันนะครับ อาจจะสองวันผมเผาถ่านเตาดินเสร็จเรียบร้อยนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะ พาชมนะครับ แต่ละจุดละจุดของเตาผมเนี่ยมันทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็หากพี่น้องติดตามดูตอนที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ จะใส่ไม้ใหญ่นะครับ ท่อนใหญ่ๆยักษ์ๆที่ไม่สามารถเอาเข้าเตาชาโคได้ ไม่สามารถที่จะผ่าได้ ผมจะอัดลงตรงนี้เลยนะครับ คือทำสำเร็จแล้วมาสองรอบ รอบที่สามนี้จะเป็นเตาที่ใหญ่ขึ้นและเป็นเตาที่ทำจริงจังนะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับผม บริเวณปล่องเชื้อเพลิงนะครับผมจะทำลงมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้าน ทิศตะวันออกนะครับ เพื่อจะให้ ต้องดูที่ทางลมด้วยนะครับพี่น้องให้ลมมัน สวนมาด้านนี้นะครับ นี่เป็นทางตรงนี้บริเวณนี้ทำให้กว้างให้ใหญ่พอสมควรนะครับ เนื่องจากว่า ในการจุดเตาครั้งแรกเนี่ยมันจะทำงาน ติดค่อนข้างยากนะครับ ติดค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเราทำพื้นที่ให้กว้างไว้แล้วก็พยายามสุม สุมไม้แห้งไว้โซนนี้นะครับเพื่อให้มันติดไฟเหมือนกับเราสละฟืนไปบางชุดนี่แหละครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้พัดลมช่วยนะครับในการอัดไฟให้ลุกบริเวณนี้นะครับ แล้วก็บังคับให้ควันนะครับวิ่งตามช่องต่างๆนะครับ ให้มันผ่านไปด้านนู้นเพื่อออกช่องบริเวณนี้นี่คือช่องที่ผมใช้เป็นห้องเชื้อเพลิงขาออกนะครับ ก็จะไปผ่านกระบวนการ ทำน้ำส้มควันไม้ แล้วก็ทำตัวนี้จะทำไปครบเซตเลยนะพี่น้องคอยดูตามพี่เหนื่อยคอยติดตามดูแล้วกันนะว่าผมจะทำยังไงเป็นตัวที่ ผ่านไปยังตัวเตาเผานะครับ เผาเพื่อไล่ เพื่อไม่ให้เกิดควันในเวลากลางวันหรือพี่น้องเข้ามารับชมนะครับ เป็นเทคนิคหนึ่งที่คือหนึ่งเตาตัวนี้มันเผาได้เร็วนะครับ เผาได้เร็ว ไวสามารถเผาถ่านชาโคหรือเผาเอาถ่านเศษถ่านไปอัดแท่งก็ได้นะครับ นี่ช่องด้านข้างผมจะทำค่อนข้างลึกนะฮะในรูปในคลิปเนี่ยดูแล้วพื้นที่มันเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ของจริงนี่นะครับใหญ่มากพี่พี่น้องคิดดูแล้วสามเมตรหกสิบเซนนะครับความยาวความลึกอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนประมาณแปดสิบเซนแล้วผมขุดลงไปอีกประมาณยี่สิบเซนก็จะเป็นหนึ่งเมตรนะครับร่องกลางตรงนี้นะครับเพื่อให้ไฟมันวิ่ง เสร็จแล้วในการวางฟืนเนี่ยผมจะใช้ไม้ยางพารา ท่อนใหญ่ๆนะครับท่อน ท่อนที่หน้าสิบขึ้นนะครับที่ผมตัดไว้เมตรยี่สิบเนี่ยเมตรสามสิบห้าเออเมตรสามสิบเซนนี่แหละเอามาวางเป็นระแนงแล้วก็ในชุดแรกเนี่ยจะขอใช้เป็นไม้ยางพาราทั้งหมดก่อนเนื่องจากว่าไม้ยางพาราผมจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างเนี่ยจะทำเป็นสองชั้นหมายถึงเอ่อด้านนี้จะเป็นลักษณะของการเหล็กพิพาทผ่านมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ดินกลบนะครับกลบด้านนี้ด้วยกลบทั้งหมดนะครับเพื่อไม่ให้มัน ควันรั่วออกมาบริเวณด้านนอกนะครับ เพราะงั้นควันก็จะไล่ออกไปทางเดียวนะครับ คนเฒ่าคนแก่ที่นี่บอกว่าให้ทำสามสามรูถามทางลัดผมไม่ทำ ผมจะทำสูตรผม <laughs> ผมดื้อนะครับผมดื้อเพราะผมทำมาแล้วสองรอบมันสำเร็จมันอยู่ที่ว่าเรามาสังเกตไฟเท่านั้นเองนะครับว่าไฟเราถึงระดับไหนแล้วควันเราระดับไหนแล้วนะครับ ก็ทดสอบลองดูครับพี่น้อง ในรอบหน้านะครับก็จะเป็นการลักษณะของการเผาจริงจังเลยนะครับรอบนี้ สองรอบที่ผ่านมาเป็นการเผาดูว่า มันสามารถทำให้ฟืนสุกหรือไม่ รอบที่สองนะครับก็สุกนะครับสุกแต่ก็เหลือมากกว่าเดิมเหลือมากกว่าครั้งแรกเพราะว่าผมยังสับสนเรื่องควันนะครับเพราะว่าผมเองไม่เคยโอ้ย <laughs> ขาอ่อนครับพี่น้องโอ้เหนื่อยจริงๆยอมรับว่าเหนื่อยมากเหนื่อยมากจนผมช็อตเลยนะครับช็อต คือขุดๆไปหมดแรงไปเฉยๆเนี่ยนะครับเพราะก็เลยไปกินข้าวกินไข่ต้มไปสองใบนะครับเอาร่างกายเอาเอากำลังคืนมาจริงๆผมเป็นคนบ้าพลังอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยที่ผมใช้งานตัวเองค่อนข้างหนักก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมิน่าล่ะเขาถึงไม่ขุดกันนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยเหนื่อยมากๆดินขนาดดีที่ว่าที่นี่เป็นดินทรายนะพี่น้องมันขุดง่ายนะแล้วก็มีจันเต่าแล้วก็ธุรกิจช่วย อีกแรงไม่งั้นผมวันเดียวคงไม่เสร็จจริงๆแล้ว ผมกะว่าจะให้เสร็จเลยพอดีว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาซื้อวัสดุก็คือเป็นเหล็ก ระแนงคล้ายๆประตูเปิดได้ข้างหนึ่งนะครับในการที่ทำเตาแบบนี้เรา เรื่องการเก็บฟืนจะไม่มีค่อยมีมลภาวะหมายถึงว่าเอ่อมันอากาศถ่ายเทเนาะ แล้วก็ทำให้คนมาเก็บฟืนเก็บถ่านเนี่ยเก็บได้ง่ายขึ้นจริงๆแล้วเตา ถ้าขนาดเล็กกว่านี้ใช้สังกะสีนะปิดสองชั้นนะครับพยายามปิดหลายๆชั้นชั้นเดียวไม่อยู่นะครับพี่น้องมันร้อนจัดแล้วมันใช้เวลานานแต่ที่ผมทำมาเนี่ย เพียงแค่หนึ่งวันหนึ่งวันจริงๆพี่น้องดูคลิปนะครับดูคลิปก่อนหน้าหนึ่งวันเตาขนาดประมาณเมตรห้าสิบกว้างประมาณแปดสิบเซนนะครับเผาไม้ขนาดนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปตอนลงนะเพราะว่ามันไม่มีเวลาครับคือมันมือไม้มันเลอะก็เลยอยากจะทำทำให้เสร็จๆไปแล้วทดลองดูนะครับรอบนี้ผมจะเริ่มทำคลิปให้ตั้งแต่ตอนเอาฟืนเข้านะครับระหว่างที่ดูคงดูควันด้วยเอาให้สมบูรณ์แบบนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นเลยถ้ามันสำเร็จอะไรออกมาเนี่ยผมอยากให้พี่น้องทำแบบนี้การลงทุนที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ถ่าน ชาโคไม่ใช่ถ่านไร้ควันนะฮะแต่ทีนี้ชาวบ้านต่างจังหวัดเนี่ยเขาต้องการราคาถูก และเราก็คิดว่าไม้ใหญ่ๆเนี่ยมันก็เหมาะสมที่จะเอามาลงเตาแบบนี้ซึ่งผมได้มาทั้งต้นบางทีเขาตัดมาให้เนี่ย เราก็ มันเลือกไม่ได้พี่น้องเขาตัดมาทั้งต้นเนาะเราอยากได้กิ่งเล็กๆแต่กิ่งเล็กเขาถ้าเกิดเราไม่เอาเขาเนี่ยเขาก็ไปขายให้โรงงานใหญ่เราก็เอออยากได้ไม้บ้างพอไหวก็เราก็ซื้อไว้นะครับทีนี้ไม้มันใหญ่เกินเหตุเกินไปที่เราจะต้องมาเหนื่อยทำงานเนี่ย ไหนต้องไปตัดหั่นเสียน้ำมันน้ำมันต้องไปสร้างเครื่องจักรมูลค่าหลายตังค์อีกจัดมันอย่างนี้เลยแต่ผมจะคิดลักษณะของกันว่า ในเมื่อฟืนมันเผาไหม้ในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับคือคืออาจเอาความชื้นออกในระดับหนึ่งถ้ามันไม่สุกยังไงเนี่ยผมก็มีตัวชาโคนะครับช่วยในการซ้ำอีกรอบหนึ่งและก็จะคายแก๊สได้เร็วขึ้นหมดเชื้อเพลิงได้น้อยลงนะครับ คือหมดห่วงเรื่องเรื่องฟืนไม่สุกนะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นถ่านชาโคถ่านไร้ควันนั่นเองนะครับผมก็คงจะต้องอ่าเผาคำนวณก่อนว่าเตาเนี้ยนะครับมันใช้เวลา จบกระบวนการแล้วกี่วันจนควันมันต้องสังเกตควันให้เป็นนะพี่น้องผมอยู่กับควันก็เลยรู้ว่าควันแบบนี้มันหมายถึงอะไรนะอันนี้ผมก็เลยมาเปรียบเทียบกับเตาชาโคแล้วก็เตาดินเริ่มสะสมประสบการณ์ตัวเองเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับติดตามผลงานว่าระหว่างที่ผมเอาไม้ไม้ใหญ่นะท่อนใหญ่นะไม้ยางผมใหญ่มากยางนาใหญ่ประมาณนี้และยาวยาวยาวเมตรกว่าเงี้ยนะครับจะเอาเฉพาะไม้ยางพาราอย่างเดียวใส่เข้าไปเลยยิ่งตอนนี้หน้าฝนนะครับฝนตกลงมาไม้เปียกตลอดเห็ดมันขึ้นแล้วด้วยนะครับเห็ด ตอนที่ไม้ใหม่หนักมากต้องหิ้วสองคนตอนนี้ก็ยังหิ้วสองคนอยู่นะแต่มันเบากว่าเดิมเยอะ ไม้ประมาณสองเดือนนะสองเดือนที่ผมเอามา ตัดมาไว้แต่ ผ่านฝนมาตลอดนะครับก็คงไว้ซึ่งความชื้นไม่เป็นไรเราก็จะเอาตัวนี้แหละแต่ขอให้แดด ออกสักวันหนึ่งก่อนนะครับให้แดดออกเสร็จแล้วก็ คิดว่ามันก็คงไม่หายชื้นหรอกถ้าแดดออกสักแดดหนึ่งก็ยังดีเนาะแล้วก็เอาลงมาเรียงไว้แล้วก็เริ่มเผา ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ